สวัสดีครับท่านผู้ชมผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาผู้ชมมาชมรถขุดค่าย komatsu PC หกสิบ รุ่น แปด lc ท่านผู้ชม ที่ว่าขุดสระเก้าไร่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสามอาทิตย์แล้วท่านผู้ชม ให้ท่านได้ชมนะครับสระเก้าไร่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เติมน้ำมันไปถังหนึ่งท่านผู้ชมจะเห็นน้ำมันว่า สองร้อยลิตรวางไว้นะครับ รถวิ่งเป็นสิบคันนะท่านผู้ชม เพราะว่า เอ็ม ศูนย์ ไป clearing clearing ต้นไม้อยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาช่วยกัน ก็รีวิวอยู่จากจากข้างบนนะครับท่านผู้ชม นี่ตักใส่ เดฟก้านะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เก้าไร่ลึกก็ประมาณหกเมตรนะครับ แต่ง slope ท่านผู้ชมนั่นนะครับตรงนี้เป็นโคลนนะครับ เอา เอ็ม ศูนย์ แต่ง slope มาฝั่งโน้นนะครับ เริ่มสวยแล้วท่านผู้ชมถือว่าฝีมือไม่เลวครับ เก้าไร่น่าจะประมาณ สามอาทิตย์น่าจะจบท่านผู้ชม สามอาทิตย์หรือว่าสี่อาทิตย์น่าจะเสร็จนะครับ ตามสัญญาหก หกสิบวันหรือว่าสองเดือนนะครับ ดินก็วิ่ง วิ่งไป ขายให้ชาวบ้านนะครับในหมู่บ้านที่ ราคาก็ไม่แพงนะผู้ชม เที่ยวละร้อย ร้อยแปดสิบบาทครับ วิ่งประมาณ กิโลครึ่ง ถึงสองโลนะครับไปกลับก็สามโลสี่โลบ้างครับ ร้อยหกสิบก็ จัดหนักเลยครับ ตักทั้งวี่ทั้งวันนะผู้ชมช่วงนี้ วันหนึ่งก็สองร้อยเที่ยวนู่นเลยครับ ดินชั้นล่างนั้นเป็นดินเหนียว ดินเหนียวออกดานนะท่านผู้ชม แต่ถ้าเจาะลึกไปก็เป็นตับม้าเลยนะครับ เห็นได้ว่านั้นล็อกกี้ออกตัวท่านผู้ชม แต่ว่าเหลืออีกประมาณ มันได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้เพราะว่าแต่ง slope ไปเยอะแล้วครับ แต่ว่าโคลนก็ยังไม่แห้งครับโคลนเยอะมากครับกองอยู่บริเวณนี้ ใช้หมวดธรรมดาท่านผู้ชม น่าจะใช้หมวด E ครับ หมวด E เพื่อ เซฟน้ำมันนะครับแต่ว่าก็ตักไปเรื่อยๆครับไม่เร็วไม่ช้าพอดีพอดีครับ เอ็น พี อาร์ นะครับตัวนั้น เอ็น พี อาร์ วาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าท่านผู้ชม แต่เจฟฟี่ก็ออกตัวไปแล้วครับ ตักใส่ฮีโน่ครับฮีโน่นี่ท่านผู้ชมเคยถามมาว่าเอ๊ รถต่อกับรถซื้อรถใหม่ไหนดีกว่ากันครับ ดูรถใหม่รถใหม่นั้น อ่าสวดรูปรูปร่างเขาจะแต่งไม่ค่อยสวยท่านผู้ชม อ่าแต่ว่า ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถ รถต่อนะครับหรือว่ารถอูนะครับจะจะจะทำสีสวยหรือว่าลวดลาย การแต่งนั้นทำได้สวยครับ แล้วก็ความแรงนั้นก็ คือจัดตามท่านผู้ชมนะครับหรือว่าท่านท่านผู้ซื้อนะครับ ท่านที่ซื้อรถดำจากอู่แถวแถวชุมพลบุรีสุรินทร์นะครับ หรือว่าบุรีรัมย์ก็ท่านอยากได้เครื่องใหญ่ รุ่นไหนอยากได้สีอะไรก็จัดให้ครับ เฟืองท้ายต้องใส่รุ่นไหนเพื่อให้ สมดุลกับเครื่องหรือว่า ก็มีผลนะท่านผู้ชมเฟืองท้ายนี่ ที่ว่า ที่ว่าดิ้นได้หรือว่า แรงดีนะครับไม่มีตก หมายถึงว่า เจอดินหนืดก็ถ้าเฟืองท้ายทดได้ก็ดีครับ มันจะมี ฟันมันจะต่างกันนะท่านผู้ชมส่วนลึกๆนะผมอาจจะไม่เก่งนะครับ แต่สามารถที่ว่าจะรู้ได้ว่าเฟืองท้าย เบอร์ขนาดนี้ขนาดนี้เราสั่งได้ครับ ครับนั่นรถรถซื้อใหม่นะท่านผู้ชม ค่ายฮีโน่ก็ทรงอัด ดูแล้วไม่สวยครับ แต่ถ้าแต่ก็แพงนะครับราคาแพงเทียบกับรถนี่ครับรถรถต่อนะครับ หรือว่ารถ รถ หัวนอก คัสซีนอกครับ แต่ว่ามาต่อดำที่ เมืองไทยนะครับ ต่อดำที่ไทย ฮีโน่คันนี้ก็สีม่วงนะผู้ชมทำสีออก ออกหวานแหววนะครับ ส่วนกระจกกระจกนาซาก็ ส่วนใหญ่ทางอู่ทางร้านเขาจะแต่งมาเรียบร้อยครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าท่านไปชมแล้วก็ชอบแล้วก็ ซื้อเลยครับ ว่าไอ้เครื่องได้เครื่องสองร้อยสิบหรือจะเลือกเครื่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หรือจะเอาหนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าได้หมดนะครับ แล้วแต่ท่านชอบ ชอบสีไหนสีส้มสีเหลืองสีเขียว มีทุกสีครับ เขาทำสีนี่ไม่แพงท่านผู้ชมแถวแถวชุมพลบุรีนี่ถ้าใครอยากเอารถดำไปทำสีก็อยู่ประมาณ สองหมื่นก็ทำได้หรือว่าหมื่นห้านะครับ สองหมื่นนี่ทำทั้งคันเลยนะครับ ไม่ได้แพงนะครับ บางท่านก็ชอบสีชมพู ส่วนใหญ่แล้วเป็นรถยางแปดท่านผู้ชม แปดจุดสองห้า ยางขอบก็ ขอบสิบหก น่าจะเป็นขอบสิบหกท่านผู้ชมรถดำนะครับ ที่แถวบุรีรัมย์ฮิตกันนะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ ก็จะใช้อยู่ยางแปดนะครับ ก็วนกันอยู่ทั้งวันนะท่านผู้ชม ส่วน พี ซี หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นแปดตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่พัน ชั่วโมงท่านผู้ชม วันก่อนก็มา พี เอ็ม ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกตัวเดิน ชุดใหญ่เลยนะครับ สี่พัน ชั่วโมงนี่รถ รถคันนี้ประมาณสามปีท่านผู้ชม ยังไม่หมดงวดนะครับเหลืออีกปีหนึ่งนะท่านผู้ชมอีกปีหนึ่งก็จะเป็นไทย เป็นไทยก็สบายครับ รุ่นนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าแรงม้านะครับ พูดง่ายๆว่า เท่าๆเกือบเกือบสองร้อยท่านผู้ชม ถ้าเป็นสองร้อยรุ่นเก่าก็อาจจะ เร็วสู้รุ่นใหม่ไม่ได้ครับตัวนี้ถือว่าเร็ว น้ำหนักก็อยู่ประมาณสิบแปดตันนะครับตัวนี้ คือห่างจาก สองร้อยประมาณสามตันเองท่านผู้ชม อากาศก็ร้อนอ้าวท่านผู้ชมค่อนข้างจะ ไม่เกินสามวันนะครับฝนตกแน่ครับที่บุรีรัมย์ คืบหน้าไปเยอะท่านผู้ชม ค่าตักก็น่าจะอยู่ประมาณแปดสิบบาทท่านผู้ชม แปดสิบบาทเจ็ดสิบบาทนี่โอเคเลยครับ สมมุติว่าตักแค่เจ็ดสิบบาทนะท่านผู้ชมคิดเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบ ตักเจ็ดสิบบาทวันหนึ่งตักสองร้อยเที่ยวก็หมื่นสี่พันนู่นแล้วครับ ถ้าตักสามร้อยเที่ยวก็สองหมื่นกว่าแล้วสองหมื่นหนึ่ง น้ำมันก็อยู่ประมาณ น้ำมันอยู่ประมาณ สามพันห้านะครับตัวนี้ ลักษณะทำงานอย่างนี้นะครับ น่าจะประมาณ สามพันห้าร้อย ต่อวัน หรือว่าประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันแปดร้อย นะครับ หรือว่าจะตีไป สี่พัน เลยนะท่านผู้ชม สี่พัน ตัก สองร้อยเที่ยว หมื่นสี่ หมื่นสี่ หมื่นหก ถ้าแปดสิบบาทก็ หมื่นหก ท่านผู้ชม หักน้ำมันไปสัก สี่พัน ก็เหลืออยู่หมื่น วันละหมื่น ประมาณ หมื่นสอง ครับ วันละหมื่น หมื่นสอง วันละเฉลี่ยก็วันละหมื่น เดือนละสามแสนนะครับคันนี้ เดี๋ยวเสร็จ ประมาณสงกรานต์ทำไปประมาณวันที่ห้าที่หกก็จะหยุดแล้วท่านผู้ชม เพราะว่ารถนั้นถนนนั้นวิ่งลำบากรถเยอะครับ รุ่นร้อยหกสิบก็ ออกมาไม่กี่ปีท่านผู้ชมประมาณ ห้าปีได้ครับ ห้าปีแต่ว่า มีรถพวกกันกันที่ว่าห้าปีแล้ว ช้ำมากท่านผู้ชม ที่ว่าขึ้นเทรลเลอร์วันนั้นนะครับรุ่นนี้แหละครับรุ่นแปด ใช้มาหมื่น หมื่นกับห้าร้อยชั่วโมงโหรถช้ำเลยครับ ตัวนี้ สี่พัน ชั่วโมงสภาพกิ๊กครับ จะดูว่าอีก สี่พัน แล้วอีก สี่พัน จะเป็นไงครับท่านผู้ชม แต่ komatsu นั้นอายุการใช้งานยาว ยาวอยู่แล้วครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นถ้าค่ายนี่ค่ายแคท แคทเทอร์พิล่า komatsu นี่โกเบ ถือว่าอายุการใช้ยาวนะครับ ฮิตาชิฮิตาชิก็ยาวซูตาโมโอเคครับสี่ค่ายนี่ถือว่า หมายถึงว่าใช้นะครับซื้อมาเนี่ยใช้สิบปีได้เลยท่านผู้ชม อ่าเพราะว่าสูตรเมืองไทยนี่ต้องสิบปีขึ้นนะครับรถขุด ไม่ได้ใช้สี่ปีแล้วทิ้งนะครับ ไม่เหมือนเมืองนอกนะครับใช้สี่ปีแล้ว ทิ้งหรือว่าเลิกใช้ครับแต่เมืองไทยนั้นต้องสิบปีขึ้นครับ งั้นค่ายไหนที่จะมาขายเมืองไทยต้องคำนึงถึงว่ารถคุณนะต้องแข็งแกร่ง ไม่ใช่ว่าใช้ สามสี่ ปีแล้วทิ้งนะครับมันต้องสิบปีนะครับ สิบปีนี่ก็ซ่อมซ่อมบำรุงแล้วก็ใช้ต่ออีกสิบปีนะครับ จะเห็นได้ว่ารถขุดเมืองไทยนั้นมีอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปีก็มีครับมีใช้กันอยู่ครับ ไม่ได้ว่าท่านต้องใส่ใจว่าถ้าเอารถขุดมาขายในเมืองไทย ต้องเน้นอายุการใช้งานด้วยนะครับหรือว่าท่านผู้ชมที่ซื้อรถเหมือนกันครับ ท่านจะต้องคำนึงถึงว่าอายุการใช้งานนั้นยาวนะครับหมายถึงว่าใช้ทน ใช้ทนใช้ยาวนะครับก็ ต้องคิดครับจุดนี้ ก็ท่านก็น่าจะรู้นะว่าค่ายไหนว่า ใช้ได้สั้นใช้ได้ยาวนะครับก็ลองศึกษาดูไม่ยากครับ โอ้วนกันนะผู้ชม เดี๋ยวสองร้อยก็จะมาช่วยครับ เอ็ม ศูนย์ กำลัง เคลียริ่งป่าหรือว่า ทำชั่วโมงอยู่ครับ ก็สำหรับรีวิวชุดนี้ผมชาติ เจริญทรัพย์ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ